อยากปวดทั้งตัวอยากระบมไหม
ผมพวกคุณอยากปวดทั้งตัวไหมครับ น้องครับอยากปวดทั้งตัวไหมครับ
ถามอะว่าอยากระบมไหม
นี่แจนจ๋าอยากปวดทั้งตัวไหม แจน
ไม่คุยด้วย
เอา ลาเลย เธอ อยากปวดทั้งตัวไหมครับ
นี่
ไหนทองอยู่ไหน
หนูส่งหาแบบนึง
จะจกไหนขอดูของแถมนะครับของแถมคืออะไรครับ
แป๊บนึงจบแป๊บนึง
ถูกอยู่กับนี่
นี่ค่ะของแถม
ของแถมได้อะไรของแถมได้อะไร
นี่ค่ะ
นี่เป็นแก้วนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
เอาอีกไหมปะ
ไหนพี่กิ๊กเหรอ
มี
อะไร
อืม
โอ้
เอาอีกไหม
อีกเหรอ ของแถมเยอะจังวะ
เอา
อุ้ย
เอาอีกไหม
สบู่เหรอ
เอาอีกไหม
เอาล้างมือที่ล้างมือ
ที่ล้างมือเอาอีกไหม
เอาของแถมของแถมของแถม
ไม่มีแล้วมีแต่ถุง
ไหนขอดูทองขอดูทองหน่อยขอดูทองอ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงส่งแป๊บนึง อ่ะ
นี่ใส่เลยป่ะใส่เลยป่ะ
ใส่
ใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อย
อืม
ใส่ ให้เมียหน่อย
ใส่
ผัวใส่ให้เมียหน่อยดิ เร็วผัวใส่ให้เมียหน่อย ผัว
พี่ทำไมชอบปั่นประสาทคนอื่นเขาเหมือนเหงา
อ่ะถืออ่ะถือผมจะถือผมจะใส่สร้อยให้
เหมือนเหงาอ่ะ
นี่นะครับ โอ้ลายใหม่ สวยมากเลย
พี
สมมติเราเป็นฮิปฮอปสมมติเราเป็นยังอม
่
เออ มันใส่ได้ปะ มันจะหายจากสุด
คุณ พยายามเนาะ
เจ็บไม่ออก เฮ้ยติดคอ
นะ ขอให้ ขอให้
โอ้ย
มานี่ก่อน
มันใส่ให้ นี่โอเค โอ้ แจ๋ว เป็นนะ
โอ
โอ้
้
ยาวๆมันใส่เงี้ยมันตันอยู่ แล้วยูของยูของยูอะไรนะยู ของยูเท่ากันปะ อ๋อ2 บาทเท่ากัน
แต่คนละไซส์
อันนี้มันตันอันนี้มันจะโป่งๆนะ เดี๋ยวไอ้ซื้อ10 บาทให้ คนละ10เลยแล้วก็กำไรแขนคนละ20
แบบเอาแบงค์20มาพันนะ
ไม่ซื้อตามร้านค้าที่มันขาย20 บาท
อ๋อที่แบบทองชุบอ่ะ
ไม่ชุบทอง นี่เป็นเป็ดนะฮะ เป็ด MK ครับนะ
อย่าไปคุยเยอะแกขออ่าน พี่แม่งไม่มีสาระ
กอดให้กันกอดกันดูหน่อย อาจ้างคนละพันจ้างคนละพัน จ้างคนละพันเร็ว เดี๋ยวคลิปนี้มันต้องลง YouTube เนี่ย คลิปนี้ต้องลง YouTube จ้างคนละพันกอดกันเนี่ย
พันไม่คุ้ม
2,000เอาคนละ2,000
2,000ก็ไม่
ที่รักจะเอาเท่าไหร่ แจนที่รักจะเอาเท่าไหร่อย่าเพิ่งพูดหมื่นเลยเหรอ คนละหมื่นเลยเหรอ
งาน
ถ้าคนละหมื่นจุบปากเลย
ได้แล้วหนึ่ง
โหไม่ป้อนกูเลย แกนะนี่
ต้องไปอ่ะ
โอ้แกนะ วันนี้มา ยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเนี่ย ยิ้ม ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มยิ้ม
เราถ่ายได้แล้ว
นี่